ไปมวนซืนน้ำกันอยู่ทางพุ่นอ่ะ ล่ำจะน้อยกันแล้วกันต่างเศร้ามีแห้งสะก่อนพี่น้องครับ บ่ทันได้เศร้าดอก ใจเย็นๆลุงไง เอาพี่น้องกันลองกันล่ำเมื่อนี้หลายอันหลายอย่าง พี่น้องบ้านฝางของเฮาผู้จินหนึ่งกับมักเพลงผู้จินหนึ่งกับมักล่ำอีแม่ไต้หงเพียงกับมัก เป็นคติกะตังแต่ว่าคนหนุ่มวัยรุ่นมักเต้นมักฟ้อนนั่นคนมักบ่คือกันดอกพี่น้องมักไปไผไปมันต่างกันหอดความเบาผู้หนึ่งเอาเมียเฒ่าผู้หนึ่งเอาเมียหนุ่มซุ่มผู้สาวมักต้อยเด็กน้อยมักขนมเปรียบเทียบแล้วการลองกระล่ำเมื่อนี้ยากอยู่ดอกเสียถึงใจพ่อแม่พี่น้องผู้มาหนังฟังลองฟังล่ำไหลนามากตาเบาเลี้ยงยากมีหลายยากยากไฟโลกเป็นแบบหนึ่งยากไฟถ้ำเป็นแบบหนึ่งขั้นยากไฟถ้ำเพิ่นมายากหลายเดยากหลายเดยากยุงยังกล้วยหลายตัวดึงจองตัวหนึ่งของงาข้องตัวสองของงาขามตัวสามของงามีตัวสี่ของงาว่าอุปมาก็คือแมนเพิ่นมาความหักลูกนี่คือเสื้อผูกคอความหักเมียนี่คือปอผูกศอกความหักเขาของเงินทองนี่คือปอกสุขขาองค์สัมมาเพิ่นก็ยังว่าไว้ว่าคนเฮานี่มักยากหนทางมีอยู่บ่แพ้แต่คนนั้นหากบ่เที่ยว เส้นหนึ่งนั่นได้แก่สมาธิสิทธิตนตามข้องบ่ผิดไปหาบวงสัมมากัมมันโตนั่นทำตนตามชอบสัมมาอาชีโวเสียงชีวิตชอบไปพ่อให้ดอกแก่ถึงกาวายานาโมนั่นย่ำแต่กายทำไล่ขันจังคอยเมื่อเมืองฟ้าพี่น้องบ้านฝางเอ๋ยพี่น้องผู้ฟังลำเอ๋ยคนบ่ถือศีลห้าคนบ่ถือศีลห้าลืมคำพระองค์ว่า ท่านว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้นคนเอ๋ยคน อยากลายเด็กอยากบาดไปสิกีเนื้อสิเหลือตัง แต่ฝุ่นไป สิเหลือตัง แต่ฝุ่นไป ว่าหนอยาย โอ้ย นอ โอ้ยนา ฉะนั้นแล้วการลองการล่ำมือนี่บ่ขอรับรองห้องโตบ่ขอรับรองห้องคอนะครับถึงกลางเว้นกลางคืนเสียงอาจสีแหบสีแหงเนี่ยก็ขอโทษขออภัยอีพออีเมเฮาเอาเป็นว่านะครับมองได้เหตุใดก็สิสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อล่ำสู่พี่น้องจักหน่อยพี่น้องครับ คนมักบ่คือกันพี่น้องยากอยู่ดอก คันล่ำดีเพิ่นเกินหมอลำล่ำบ่ดีเพิ่นเกินแนวแหลกคุล่ำเอาแน่เอานอนบ่ได้เบ้าเรียกคนมักตีพี่น้อง เอาละพุ่นมาโลภะโทสะโมหะคันติขันตาอดเด้อครับอดอย่ามีโลภมีโกรธมีหลง พุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้ว่าพบคนพ่านพ่านไปหาผิดพบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล พบคนซัวสิพาตัวยากจนพยากยากให้ปากันเด้อคนพยากสนละวนให้เปียวเมียสองอยากยุ่งสมองให้ไปเล่นกฎหมาย ขั้นพยากกิบหายเล่นเลขแท่งโป กินบึงดูกินสุรายาเมาลองบึงดูจักปีแม่นสิมีแสนมีมันโหลดเจียง คอนลอน มันโหลดเจียง คอนลอน บ่มี ซ้ำ โอละนอ หาคุณ เอาล่ะครับเนี่ยแม่หมายความว่าคนของเฮาเกิดขึ้นมาหากินผลเปกินกวยบอชนะสิไวยดึงหน้าดึงหลังถึงอยากได้อยากดังอยากดีลื่นมูถึงผู้ไก่ผู้อยู่ผู้นังผู้นอนผู้หาผู้คนแบกคำดึงแก่ทั้งพองไก่พองแม่ย่อยใหญ่ไล่ตาทั้งพองสื่อพองหาสอดำทำไรถึงจับเรียกคาไทยปนปีเสียหมูเสียขวยเหล่าของคนอื่นทั้งผู้หลับผู้ตื่นผู้เกิดผู้ตายนี่ละจะมันยากหลายยุ่งกันปันปวนซุ่มมักมวนจินเหล่าเมายากินแล้วเฮแล้วห้าปันบุญเดือนสีมาคิดเบิ้งทีทีเกินว่าคบขันพี่น้องมาคิดเบิ้งทีทีเกินว่าคบขันอยู่น้ำกันหลดย่องย่อต่อหน้าตัวลุงอยู่น้ำกันหลดย่องย่อต่อหน้าหนีจากหน้าเว้าพื้นทางขวัญเลยบ่เป็นข่าวผมแนวใดจักอย่าง นี่ล่ะพี่น้องคนเฮานี่มันต่างหัวคิดติดกันพี่น้องคนเฮานี่มันต่างหัวคิดติดกันคนเฮานี่สำคัญละตีกันแม่นบ่พวกทั้งนอกบ่ต่อตีพวกในเมืองว่าเป็นคนมักเถียงต่อแลขี่ซอพวกในเมืองกะบ่ต่อตีพวกชาวนาห้วยมันสิดีขี่หมาหยังนอไทยบ้านนอกเฮ็ดจนเท่าหัวงอกกะบ่รำบ่รวยยืนตากแดดน้ำข้วยนารำปีปียาตีน้องยาตีผีมันพ่อปันกันผู้ใหญ่บ้านกำนันกะตีซุ่มลูกแรงพี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำนันกะตีซุ่มลูกแรงย่ำเฮาบอกเข้าแต่งมันบ่ท่านปานบัดลูกบ้านไปถามว่ากำนันบ่อยู่ว่าสันบัดลูกบ้านไปถามว่ากำนันบ่อยู่กำนันพาพวกหมู่ไปขาหัวไข่กำนันพาพวกหมู่ไปขาหัวไข่แหล่งกะตีว่าในบ่แลบ่ลำพวกทำงานชั้นต่ำตีพวกชั้นสูงป้ากะตีว่าลุงตัวลุงป้ากะตีว่าลุงเสือเสือซาซาลุงกะตีว่าป้าฉีเหม็นเอ็นยันบ่สักแยกสางการดีไปแล้วจะจม นี่ล่ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งดำหน้าลมกะตีบ้าปวดขาพี่น้องดำหน้าลมกะตีบ้าปวดขาเบาเลี้ยงคนมักตีดำหน้าลมมาตีบ้าปวดขาคุ้ยกินก้าหัวหน้าดินแล้วผัดคันแลนดำหน้าแกนบ้าเก็บหัวโปมืออีแม่คนเฮาดำหน้าแกนบ้าเก็บหัวโปมือมีของถือมาเก็บแสนเก็บศอกกูสิหาบเอาดอกกันถึงคันไพ่อะไรกันหับโดนไล่ตีว่าปวดบาพ่อแม่ราตีให้ตีขึ้นพ่อแม่ราตีให้ตีขึ้นเทวโลกหนามึนบอกยากสอนยากสมพ่อปากกับปากสูยามาตัวกุสิคอนฟาดหัวหมูผีหมูหา นี่ล่ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งซุ่มทางปากะตีให้หน้าสวนพี่น้องซุ่มทางปากะตีให้หน้าสวนตีว่าเจ้าได้กวนจับกลุ่มคุ้มไลเลยบ่ได้เฮ็ดให้เต็มเป่งเต็มย่วยพวกเจ้านายนี่ก็ค่อยจับผิดจับถือจับผิดจับถือว่าบ่ให้เฮ็ดอีกบอกแล้วก็บ่ฟังข้าสิให้กินหยังคันเศร้าเฮ็ดให้ ลูกหลานกะตีพ่อใหญ่บางหัวโบราณเบ้าเลี้ยงคนมักตีลูกหลานกะตีพ่อใหญ่บางหัวโบราณพ่อใหญ่แม่ใหญ่กะตีลูกหลานบาเลี้ยนสูงสัมฟ้าจบมาแล้วเป็นบ้าจากบาแนวใดมหาวิทยาลัยจบมาเบิดทาปูกะตีบายาเถ่าแล้วลืมหลงพี่น้องปูกะตีบายาเถ่าแล้วลืมหลงพวกพระสงฆ์กะตีซุ่มเศร้าบ้านขออนุญาตบาดคำเด้อบริบาบานฝางเฮา บาทางบ้านพุ่งโพดละบาทางบ้านหมอแค่นเล่พุ่นละนี่ละพี่น้องพวกพระสงฆ์กะตีซุ่มเช่าบ้านตีบายุ่มชีข้านบ่อทรงจังหันต่างคนต่างตีกันญาติโยมกะตีพระตีบาสงฆ์นั่นละเหตุเก่าของหลังคองกองละข้างโป้งแรงบ่ต่อยรอฟังอีกจากน้อยเรื่องคนมักตีพี่น้องรอฟังอีกจากน้อยเรื่องคนมักตีบัดนี้หันมาเทิงเวทีหันมาบนเวทีพวกอาจารย์ดนตรีนี่ก็ชอบตีเครื่องมือกองเหยียบกระเดื่องมาบ่ดังบ่ดีมือกีตาร์นี่กะตีบาบาดดังบาดบ่ส่วนมือเบสบ่ต่อมือเบสมือพินห้วยคือบ่ค่อยได้ยินเล่งให้อีกจักหน่อยน้องลุงละบ้านก็ว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงเล่งให้อีกแน่เปียงข้อพึ่งมืดแล้วว่าสันส่วนมือมีเข้าผุนแล้วแบกแม่นเศร้าส่วนมือมีเข้าผุนแล้วเล่าเฮ็ดจนปวดหัวห้วยลุงละบ้านเอ๋ยคอยเล่งแล้วเด้ว่าสันอาจารย์รุดว่าลุงละบ้านเอ๋ยคือเล่งให้แล้วตัวคือเล่งให้แล้วตัวดังดีอยู่ดอกดังดีอยู่ดอกแนวว่าลำมักตอกลมเลยออกหูแนวว่าลำเห็นผัวเสียงเลยบ่มวน นี่ล่ะพี่น้องอันนี้บ่ไปตามส่วนเรื่องคนมักตี บ่แม่นธรรมดาหมอลองหมอลำก็คือกันบางมือลำดีเพิ่นเกินหมอลำบางมือลำบ่ดีเพิ่นเกินแนวแหลกขูลำเนาะพี่น้องเนาะเอาแน่เอานอนบ่ได้นำคนมักตีคนเฮานี่มักตีตัวพอตีหอดฟ้าหอดลมฝนตกแดดออกแม่นผู้ใดล่ะบอกว่าคำพอดี คันแดดออกนี่กะตีแม่นบ่อีพ่อแดดออกนี่กะตีบดไหลนี่กะจมให้ยุห่มกะตีบามันหนาวว่าสั่นคนเฮาบ่พอดีให้ยุห่มกะตีบามันหนาวไปตากแดดสัวเข้าว่าเก็บหัวปวดท้องให้ดอกแม่ให้เด้อพอให้แต่มีคนยองคนยอว่าลำดับลำหรือว่าลำดับลำสิลำให้ฟรีฟรีซักขึ้นหนาวบ่สิลำฟรีฟรีซักขึ้นหนาวบ่ ฮึม ฮึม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  เอาใจแม่ผู้นั่งเฝ้ากะตาหมากขันล่ำจังสี่พิษใจผู้มักเต้นมักฟ้อน แต่บาถือใจอีแม่เฮาผู้นั่งเฝ้ากะตาหมากใจเย็นๆอีกจักข้าวหนึ่งเฮ้เฮ้ผู้เบิงอยู่ทางบ้านผู้เบิงอยู่บนนะครับทางเวทีคือกันบ้านในมวนซืนเฮ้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  เวลาบ่ไหล เอาละฮะนี่ฮะนี่ละคนแม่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 คนเด้อแม่คนสมัยเด้อมันแต่กี่คนสมัยเด้อมันแต่กี่ยังบ่ถ้าเจริญหนทั้งเด้อละเด้อละมันยังหกทอของหนูน้อยยังมักตัวละเด้อละโมทั้งแต่มายังยอมาเคยแลนเคยแลนละก็เคยแลนเคยแลนละก็เคยแลนหนทั้งไปละเด้อละมันหาบเกียงหากจะบ่ทันละพ่อตาคนดอกแง่คนแต่กี้แม่นนุ่งผ้าเน็บและกระเตียวเด้อจงกระเบนเป็นมาลุยเด้อละมันซุยเฮิมกระโดดเข่าแข็งกงยังเด้อแม่ละบ่ทันละมีโซละข้าแข่งขาลังยังนั่นเด้อรันนารันนานั่นนะพะนันเด้อนันเด้อยังคนรวยเด้อละมันละนุ่งส่ง นุ่งส่งหรือผ้ากระเตียวหางเงินดอกแม่เงินแต่กี้กามุมให้ยาข้างเงินแต่กี้กามุมให้ยาข้างบ่มีดอกสังกะสียังผู้หลังเด้อมันคาดีกับเฮละมุนแป้นแสนกันดานเด้อมันเข้านั่นเข้านั่นยามก็เราเขียนหลากออกนั่นเด้อรันนารันนานั่นนะพะนันเด้อนันเด้อออกจากบ้านละเด้อละมันชี้มาชี้มาบ่เคยพอมรยนคนดอกแม่คนแต่กี่บ่เคยลักเคยปนคนแต่กี่บ่เคยลักเคยปนฉี่และขโมยกินพอดดอกแม่บ่ดินดอนหนาปลาดงพ่วงกวงหลวงบ่ท่านละเด้อละมันละหวงหามหวงหามสาน้องบึงบวกกบนั่นเด้อรันนารันนานั่นนะพะนันเด้อนันเด้อกบเฉียดหัวเด้อละมันลังน้ำอังนาละป่าบ่ละแก่เขียนคนดอกแม่คนแต่กี่คนแต่กี่บ่เสนงสินเหียนคนแต่กี่บ่เสนงสินเหียนคือดังสมัยเฮาซ่อนสินเขาเด้อแม่นหัวแดงแบ่งเพบแก่ยอมใบหอมเด้อดีมันละใบอมใบอมส่งผมไม่ดอกทุมดอกทุมเด่นโนอารุวันนี้อย่ายอมผมเด้อนะมวกคุณมวกคุณอย่ายอมบ่มีดีแต่กี้พากันดัดแน่นเอาไม่ยันนางเทละเด้อสีนานาหาลังคนหาเด้อละมันละเขาค่อยไปเอาเป็นเฉียวแล้วเด้อนี่ละก็บีกันได้แล้วเด้อพอก็บีกันได้ขั้นหัวแล้วจะขูดบ่นั่นเดิมนั่นแล้วก็ใส่เบียร์เด้อละมันละสู้มือละคือลำหมูเฮาคนดอกแม่คนตั้งแต่เด้อมันผู้เฒ่าคนตั้งแต่เด้อมันผู้เฒ่าบ่มีดอกผมดัดนมจังสีนมจังสีกับบ่มีแนวยัดแนวยัดอ่อนโยนตามเจ้าลั่นเสริมสวยแล้วเด้อละบ่เคยเขาเคยเขาทรงบ่เคยแต่งเคยแต่งแล้วก็เคยแต่งเคยแต่งโอ้ยเคยแต่งเสียจังสีกับแม่นเสียมากะแลงยิบมาโหลดโปรดโปง ส่งเอวานุ่งไป แม่ ล่ำให้ฟังแล้วล่ะสมัยเก่าสมัยใหม่เป็นสิ่งหลุดเนาะแม่เนาะเวลาบ่หลาย เดี๋ยวเราถามพี่น้องเมื่อก่อนนะครับพี่น้อง เวลาเหลืออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งสิให้ซิ่ง หรือสิให้ล่ำแบบนี้ การให้ล่ำแบบนี้ปรบมือพอดูพี่น้อง โอ้ยพูดอะไรผู้สาวรุ่นหัวปีการให้ซิ่งตบมือพอดูพี่น้อง เอาอีแม่คือตบหลายเทียแต่นะ เอาแท็กซี่แท็กล่ำเทียน ครับผมเอาเป็นจะได้บาดนี้พี่น้องบาดนี้สิ่งบาดนี้ยาวบ่จักหน่อยสมัยตะกี้แต่ก่อนเพิ่นว่าคนสมัยตะกี้ยังบ่ทันเจริญหนทางเดินยังหกทอของหนูน้อยอยากมักต่อยบ่ทันเต็มยันยนบ่เคยแลนหนทางเป็นหาบเกียงบ่ทันพอดอกพ่อตาคนสมัยตะกี้กับสมัยซุมื้อนี้ต่างเก่าต่างกันพี่น้องสมัยตะกี้แต่ก่อนเพิ่นว่าข้อเพิ่นนั่นนี่ฮะข้องเส้นไฟบ่มีดอกทองคำยามลูกนอนลงเปยามลูกนอนลงเปกำนอนก็เลยง่วง ยามลูกนอนลงแล้วมันดาก็หักกอมลูกสมัยตะกี้แต่ก่อนแต่รุ่นอีแม่นางนั่นน่ะนางอยู่เถียงหน้าหน่อยรุ่นอีแม่ผู้ละนางตบมืออยู่ฝุ่นนางไต่หุ่มเพียงคือกันต่างกันกับสมัยลุงลาวัน ก้มลูกสมัยตะกี้แต่ก่อนเพิ่นว่าเป็นจวัดจะคนว่าเป็นก่อนมวล ต่างกับสมัยเจ้าคันสมัยอีแม่ตะกี้ก้มลูกกวยลูกเพิ่นว่าเป็นก่อนมวลเพิ่นว่านอนสมีเยนอนสมีเยรับตาสมีเยนอนสมีเยรับตาสมีเยแม่ไปให้สิกี้ไข่มาหาแม่ไปหน้าสิกี้ป่ามาปอนไผ่บ่นอนแมวพงกัดใส่แมวพงเป่าห้องมาเมาเมาฟันเสียข้าวไปกองข้อแมวแมวแมวนอนนอนหลับหลดเนาะอีแม่เนาะอันนี้มันสมัยตะกี้แต่ก่อนก้มลูกกวยลูก มวนนั่นเบิ่งอีแม่เล่าเสียสีพูดแล้วแม่นจังสี่หลายแม่ก็จังสี่แต่ว่าขันสมัยตะกี้เป็นจังสั้นขันสมัยลุงละบ้านบ่เป็นจังสี่พี่น้องมันเปลี่ยนไปขันสมัยลุงละบ้านร้องหาแต่เพลงสติงห้องหาแต่เพลงสติงแม่ลูกอ่อนสมัยใหม่เพิ่นว่ามาจากไหนมือก็บ่เอาเด้ข้าเล่นโทรศัพท์ขออภัยครับเอาขาเพิ่นได้กวยลูกห้องเพลงมาว่ามาจากไหนพี่น้องเพิ่นว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีฉันจบแค่ป.4 ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ มีหีนะคะ จับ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 เอาบอกเปรียบเทียบเปรียบเปยพ่อเป็นสังเขปพี่น้อง สมัยเก่าสมัยใหม่มันต่างเก่าต่างกันจังไหนพี่น้อง แล้วผู้จังหนึ่งสมัยสุมุนีผู้จังหนึ่งนุ่งส่งพ่อพันงามหนังสติกฟังคมคุยว่าเกียร์พริกปลาแดกบอกบ่เคยจำมีผู้บ่าวมาเว้าน้ำเพิ่นเฮ็ดตาหวานตาสมส่งผมพ่อปันหวดอวดว่าโตนันโกในรอยจังแม่นแฟนสาวตะกี้โบงแง่องแง่นคือดังสมัยเฮาเด้อเนาะแม่เนาะสาวตะกี้โบงแง่องแง่นคือดังสมัยอีแม่เฮาเบ้ากะเบ้ากันงามถามกะถามกันดีปอบผีบ่มีให้ย่ำผู้สาวไปหาไม้หาไฟหาเกียหาปลาแดกผู้เบาไปตัดสาวไทยแขกเป้าแค้นเก่าเล่าบานสมัยนั้นมวนลาย สมัยตะกี้ลงเล่นแสเล่นสาวคอยก็เกิดว่าท่านดอกปูยาเบาสุฟังตัดสาวไทยแขกต้องเป่าแค้นออมบาน เป่าแค้น เสียงแค้นหนักมวนก็บอกแค้นเล่เสียงแค้นสมัยตะกี้เป่าแค้นอ้อมบ้านหาเล่นแสเล่นสาวผู้สาวมักหลดเลยเนาะแม่แต่รุ่นปูรุ่นยา คือสมัยสุมือผู้ใดมีมอเตอร์ไซค์สีดังแห้งๆเป็นนั่นผู้สาวมักคือกันเสียงแค้นสมัยตะกี้ดังมวนเป่าแค้นหาเล่นแสเล่นสาวเสียงแค้นดังมวนพี่น้องต่างกับสมัยสุมือนี้เสียงแค้นดังมาว่าจังไหนดังมาว่าตุ่มทีทีตุ่มทีตุ่มนองตุ่ม ทีทีตุ่มพี่ตุ่มนองตุ่มทีทีตุ่มพี่ตุ่มนองจังบางเงินบ่มีละยืมพี่ยืมนองหล่อนถอยหล่อนถอยหล่อนถอย หล่อนถอยหล่อนถอยหล่อนถอยตุ่มทีทีตุ่มพี่ตุ่มนองตุ่มทีทีตุ่มพี่ตุ่มนองน้ำเขาทองเป็นหูเป็นตาน้ำเขาทองเป็นหูเป็นตาแขนขายางมาย่องย่อง หล่อนถอยหล่อนถอยหล่อนถอย หล่อนถอยหล่อนถอยหล่อนถอยอันนี้มันเสียงแค้นสมัยตะกี้ต่างโกต่างกันน้อยแม่เนาะเพิ่นเฮ็ดตามฮีตจีตามข้องผู้เฒ่าสมัยเก่าเสียงแค้นกระดังมวนเสียงกองกระดังมวนพี่น้องแห่พระเวทแห่พระป่าแห่นาคแห่กระหลอนเสียงกองสมัยตะกี้ลุงบ่คือซุมือเด้ซุมือจะว่าเอาอีหยังมาใส่แน่แต่ว่าสมัยตะกี้มีแต่กองล้วนๆเสียงกองสมัยตะกี้ดังเป็นจวะจะโคตรดังมาว่าจังไดดังมาว่าเปิงเปิงเปิงตุ่มเปิงเปิงตุ่มจินปนกุ้งเทิงเพชรเทิงเข็มจินปนกุ้งเทิงเพชรเทิงเข็มเปิงเปิงตุ่ม เปิงเปิงตุ่มอันนี้มันเสียงกลองสมัยตะกี้ มวนบัดสมัยสุมือจังเอาอีหยังใส่เอาฟืม เอาดนตรีเอากลองยังไปร่วมใส่กันมุนอุ้ยปุ้ยกลองกระดังเจนึงข้องกระดังเจนึงอีแม่ร่วมเข้ากันเป็นเคิงเคิงเคิงคุม เคิงเคิงคุมวัดเคิงหนึ่งกรรมการละเคิงหนึ่งวัดเคิงหนึ่งกรรมการเคิงหนึ่งกำนันเคิงหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเคิงหนึ่งเคิงหนึ่งค่าสิทธิ์เคิงหนึ่งข้าหมอลำเคิงหนึ่งเขาวัด200บ่ได้ว่าบ้านเฮาเด้ว่าทั้งบ้านหมอเช่นเล่ผู้นี้พี่น้องเอาถือว่าสมัยเก่าสมัยใหม่มันสวยมันแหลมจังไหนแม่นั่นละประตูโค้งเฮ็ดแต่ปีไหนแต่ข่อยหัดลำใหม่ๆจนนี่30 กว่าปีแล้ว นั่นแหละมันคือมันสวยมันแหลมมันเป็นจังไหนเบ้าสู้พี่น้องบ้านเราฟังพอเป็นสังเขปพี่น้องครับผมอ่ะอาจารย์ฝ่ายดนตรีเขาสู้ประจำหน้าที่บัดนี้เนาะแล้วก็ให้น้องรุ่งพร้อมในทีมงานปิดท้ายกันแล้วกันครับผมหนึ่งผลงานเพลงสื่อสารเป็นคนสุขให้สำหรับพี่น้องกันแล้วกันธีรพงษ์วงศิลป์ มักเมียเขาครับ มอบให้พี่น้องทั้งสองห้องหมดเด้อแม่นางขอบคุณ100 บาทจากแม่สาวพร้อม เราพ่อตายบ่อยเมา แนวหลงมักเมียเขา มันโลกเอาในใจ ลานางเอ้ยผัวเจ้านี่ไอ้บ่เมาสิขอเขา แม่นปานาม โอ้ยคนงาม โอ้ย ละนา ยาวไป ฮึบฮึบ
มาแต่แบบผู้ช่วยอ่อน มาพาบูเต้นแต่แดง ผู้ใดบ่เต้นหมอนัดแต่หมอนัดพื้น
แม่ลูกแม่เอ้ยลูกป้อนขอบคุณครับ ครับเฮ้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  โอ้ยโดนังผมมาคนมันมันบ่หามองย้อนแต่เมียเจ้าขอไปหลงจ้องเมียเพิ่นลาดังเอ้ยเจ้าผู้สูงเจ็บจะมันไอ้ได้สั่งใจโตดังหลงมักเมาเขียใจโตดังหลงมักเมาเขียวเมียไปคนเคยแสดงใจขอหลวงส่งเจอกันที่กันเหล่าครับแน่ลาดังเอ้ยผัวจะมีเงือกแต่บ่แค่หลอกสักคำบ่ทำมากะละบังทั้งใจบ่ทำกะละบังทั้งใจแต่แสดงมันสิมันคนทางใจตอนทางใดตอนทางใดบ่มีเมียทั้งพีลาดังเอ้ยแม่นเจ้าไปหลักหลีสุทางคำบ่ใดมาบ่อยแต่รอรอดวงมาบ่อยแต่รอรอดวงสิขอห่วงตอนใส่ว่าใจพอแล้วขอเป็นแก้วและหัวใจจักอย่างยังกระสังขอเดินนเรื่องการเป็นผัวอร่อยแม่คุณบุญบาปนั่นแหละแล้วแต่ทางกรรมการกระทำของตัวสิรับเอาว่าเจียงขอเพียงเจ้าให้สนใจลำแน่บักเมียเขาบ่ได้บอกตัวอย่างมาฆ่าข้างบางคอไอ้ขอเจ้าเป็นคู่ควงไอ้ขอเจ้าเป็นคู่ควงที่เจ้ามีบ่วงคอยห่วงดูแลจบลอยคอยหาเวลาผู้เพิ่งลาสุดไปหากันแน่มารักกันตอนที่มันจะแก่มารักกันตอนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอย กิน ฮับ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  ขอบคุณเดนเซอร์หางเครื่องด้วย ฮะฮะไต่ห่านไต่ห่าน แม่ละสิปีไหนปีไหนไปบ่นำสิบ้าหนูคนงามแต่ผมมียานเกิดมานั้นบ่เคยเห็นเคยหูเคยหูว่าพ่อกันแล้วเป็นลูกมาแล้วลำแทนสมบ่มีเราอีกายแห่งสิไปยันบ่ใดพอแต่มีหักเข้าสองพอแต่มีหักเข้าสองคันสิลงน้ำปีละเขียนแล้วว่าพวกเขาหันเบาอย่ามาตัวทั้งให้ทั้งให้เสียคนเดือวนโลกยังบุญภาษาคนอยู่ใต้หัวใจพี่มันทางบ่ถ้าห่างละผัวห่างมาบาบ่ทางผัวห่างมาบาเอเชียสาระคำนั่งมาเรียนไอ้พ่อจะมาป่าเนี่ยคนเขาเสียเอามาตึมลาดังเอ้ยยังน่าสาวข้าใจเจ้าเรร่อนเป็นผู้สอนละครับพี่คนไทยเป็นผู้สอนครับพี่คนไทยโอ้ยเมียไอ้นอสิเราขอบันด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนั้นคนนั้นสิขอมีใจแบ่งลงมาแค่ขอตัวเด้ออย่าบอกว่าผมนี่มักหลายใจฉี่ลายฉี่ลายก็ลงมากเมียเขาว่าขอเศร้าขอผักผักใจเสียหมดยอมมันเสียยอมมันเสียหมด เฮ้เฮ้เฮ้ พี่น้องดงมันลำเพิงสิไปใส่น้อน้องไส้ไฟฮับฮับฮับ อ่อนซ้อนพี่น้องโอ้ยเอาห่อนปานได้ก็เป็นแรงใจเป็นแรงใจให้กันฮับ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 